สิบสาม เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle สามารถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ภายนอกได้มากถึง สองหมื่นสามพัน ปอนด์ หรือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม สิบสี่ มีเพดานด้านบนสูงกว่า หกหมื่นห้าพัน ฟุต หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสอง เมตร และสามารถบินขึ้นไปด้วยความเร็ว ห้าหมื่น ฟุตต่อนาที หรือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ เมตรต่อนาที สิบห้า การออกแบบของ เอฟ สิบห้า รวมเอาอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง และความคล่องแคล่ว ทำให้สามารถทำการรบทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงได้ สิบหก เอฟ สิบห้า ได้ถูกส่งออกไปยังประเทศต่างๆ รวมถึงญี่ปุ่น ซาอุดีอาระเบีย อิสราเอล และเกาหลีใต้ สิบเจ็ด ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องตลอดอายุการใช้งานเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพระบบการบินและระบบอาวุธ สิบแปด เอฟ สิบห้า ถูกใช้ในความขัดแย้งต่างๆ รวมถึงสงครามอ่าว ปฏิบัติการพายุทะเลทราย ปฏิบัติการเสรีภาพอิรัก